สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist's Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้นะคะทุกท่านอยู่กันกับ podcaster โนมีเจ้าเดิมนะคะแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์ที่สองนะคะของเดือนมีนาคมเขาให้แล้วนะคะต้องบอกว่าไตรมาสแรกนี้เรียกได้ว่าผ่านไปอย่างรวดเร็วจริงๆในรอบสัปดาห์นี้นะคะเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยกับทุกท่านเห็นจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ Crazy Rich Asian ค่ะใครที่อาจจะเคยได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะต่างก็รู้กันดีว่ามันเป็นเรื่องแต่งนะแต่ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะทีนี้สัปดาห์นี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของรายการ Reality นะคะที่เอาเรื่องราวของ Crazy Rich Asian เนี่ยแต่เป็นเวอร์ชั่นแห่งความเป็นจริงนะคะต้องบอกว่ารายการนี้นะคะมีชื่อว่า Bling Empire นะคะซึ่งตอนแรกก็คิดว่าเออมันจะสนุกไหมเพราะว่ารายการแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยลักษณะเช่นนี้ประมาณนี้นะมีมาก่อนนะคะของรายการอังกฤษนะคะชื่อว่า Made in Chelsea นะคะใครๆก็ถ้าเกิดว่าไปอยู่อังกฤษเนี่ยบอกหูมาจากที่ไหนนะคะบอกว่าถ้าอยู่เชลซีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเชลซีเนี่ยจะมีพื้นที่บางส่วนที่มีราคาค่อนข้างแพงนะคะแล้วก็ Made in Chelsea เนี่ยทำหลายซีซั่นมากนะก็เป็นเรื่องแบบรายการ Reality Show เหมือนกันแต่ว่ามีการเตรียมกันมาก่อนนะคะคือเป็นบทสัมภาษณ์ของคนที่เคยไปออกรายการอย่างไรก็ตามมันก็มีส่วนแห่งข้อเท็จจริงอยู่บ้างนะคะแต่ว่า เราก็เคยดูรายการนั้นก็ติดพอสมควรนะสมัยที่ยังเรียนต่อนะแต่พอรอบนี้กลับมาดูของ Bling Empire นะคะก็เลยอยากจะมาเปรียบเทียบกันนิดนึงว่า Bling Empire เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ Made in Chelsea นะเวอร์ชันอันที่หนึ่งคือทุกคนอยู่ในสหรัฐอเมริกานะแต่เป็นเวอร์ชันถัดมาก็คือว่า ทุกคนแทบจะเรียกได้ว่าทุกคนในโชว์เนี่ยเป็น Asian American นะคะซึ่งกลายเป็น Asian American แบบเต็มตัวไปแล้วจริงๆนะคือคนเอเชีย ในแบบว่า generation ที่หนึ่งเนี่ยถ้าเกิดย้ายเข้าไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาแบบบุคคลทั่วไปเนาะก็อาจจะต้องเรียกได้ว่ามีความพยายามในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะแต่ลักษณะที่เราเห็นเนี่ยกลายเป็นคนที่ก็คือเป็น Crazy Rich Asian น่ะแต่ว่าเป็น Asian American นะคะทีนี้เราก็ดูแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันให้อะไรกับความเป็น Minimalist ของเราบ้างต้องบอกว่าส่วนตัวถ้าดูรายการโชว์ประเภทที่แบบมีรายการทำอาหารแข่ง cooking show ทั้งหลายนะคะหรือแม้แต่กระทั่งรายการอย่าง Hell's Kitchen นะคะโดย Gordon Ramsay เนี่ย ต้องบอกว่าพอดูเสร็จแล้วเนี่ยหลายกรณีนะยกตัวอย่างเช่นนะบางกรณีเขาทำริซอตโต้อะไรแบบเนี้ยเราก็อยากกินนะหรือบางรายการทอดไก่เนี่ยคือแบบจบรายการแล้วแบบจะมีความรู้สึกอยากจะไปสั่งไก่ทานนะไม่รู้ว่าหลายท่านเป็นแบบเราหรือเปล่านะแต่ปรากฏว่าพอดู Bling เอ่อ Empire เนี่ยนะคะกลายว่าพอดูเสร็จปุ๊บจริงๆทั้งเรื่องเนี่ยมีการแต่งตัวพูดถึง Dior Dolce and Gabbana แล้วคือแบรนด์เต็มไปหมดเลยแต่จบรายการแล้วอะเราไม่ได้มีความรู้สึกว่าอยากจะไปซื้อตามนะคะก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะเป็น Minimalist มากเพียงพออันนี้โม้ <laughs> โมซะหน่อยจนกระทั่งรู้สึกว่าไม่ได้ตามเทรนด์ใดๆเหล่านี้เนี่ยกับที่รายการพยายามจะโชว์เพราะจริงๆรายการอย่าง Made in Chelsea เนี่ยเขาก็จะมีการคั่นรายการเหมือนกันนะแล้วก็โชว์ว่าแบบเออในรายการเนี่ยคนใน Made in Chelsea ใช้อะไรเผื่อว่าหลายท่านอยากจะไปใช้ตามก็คือเป็นสปอนเซอร์เข้าไปในรายการนะคะแต่ว่าซื้อเราไม่ได้เลยนะคะรวมทั้งเรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันนะต้องบอกว่าตัวละครมีอยู่จริงๆประมาณ ห้าหก ตัวละครหลักนะซึ่งเป็นคนจริงๆนะคนชื่อนั้นจริงๆนะคะก็ได้แก่เคนนะคะเคนเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์นะคะเข้าใจว่าเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันกับครอบครัวแล้วก็ย้ายมาที่สหรัฐอเมริกานะเคนนี่พอบอกว่าเป็นคนสิงคโปร์แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยพอฟังสำเนียงหรืออะไรแบบเนี้ยจะไม่มี Singlish หลุดออกมามากนะคะก็กลายเป็นคน Asian American เต็มตัวไปแล้วนะคะถัดมาก็คือเควิน เควินเนี่ยออกจะเหมือนคนที่อยู่นอกกลุ่มไปซะหน่อยนะคือเขาเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบริเวณแคลิฟอร์เนียนะคะแล้วก็ถัดไปก็คือว่าเขาเองไม่ได้รวยเหมือนเพื่อนๆเขาคือต้องบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวกับคนเอเชียนอเมริกันที่มีฐานะดีมากๆนะคะดีมากในลักษณะที่อ่าเหมือนกับยกตัวอย่างนะมีเงินในหลักพันล้านเหรียญสหรัฐนะคะคือมันมีมากกว่าลักษณะว่าสิบล้านหรือว่าหนึ่งร้อยล้านเท่าที่ดูนะคะในวงเล็บเพราะว่าอย่างบางคนก็อ่ะยกตัวอย่างรายถัดไปเลยแล้วกันนะคะ ก็มีคนหนึ่งชื่อว่าแอนนานะคะอย่างคุณแอนนาเนี่ยก็มีบิดามารดานะคะก็เรียกว่า parents เนี่ยที่ค้าอาวุธนะคะอันนี้ยังถูกต้องตามกฎหมายนะก็เลยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหการค้าอาวุธเนี่ยมันน่าจะกำไรเยอะเนาะแล้วก็น่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะคะ มีคนชื่อเชอริสนะคะซึ่งที่บ้านก็เป็นเขาเรียกว่า Denim Empire นะคะ ซึ่งก็แต่งงานกับสามีที่เป็น Furniture Empire ก็บอกว่าเป็นรวยผสมกับรวยนะในเรื่องเธอยังไม่ได้แต่งงานนะก็แต่ว่ายังไงก็ตามมีคู่ที่แบบร่ำรวยเหมือนกันนะคะถัดไปก็คือคุณเคลลี่นะคะซึ่งเราชอบเรื่องราวของเคลลี่มากเลยคือคุณเคลลี่เนี่ยในเรื่องเนี่ยเธอบอกว่าเธอเคยแต่งงานมาก่อนนะคะแล้วก็การแต่งงานนั้นไม่ประสบความสำเร็จเพราะสามีเนี่ยเป็นพวกแบบ ไป fraud คนอื่นนะคะไปหลอกลวงคนอื่นเธอก็เลยบอกว่าเอาละถ้าเช่นนั้นเธอต้องสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองนะคะดังนั้นเธอก็มีธุรกิจของเธอแต่ว่าในเรื่องเนี่ยเราจะเหมือนกับไม่เห็นว่าใครทำงานเลยนะเหมือน <laughs> มันเป็นเหมือนกับตอนที่ทุกคนมาเจอกันในช่วง free time อะไรประมาณนี้นะคะนอกจากนั้นก็จะมีอีกตัวละครนึงชื่อว่าคิมลีนะคะ คิมลีเนี่ยจริงๆก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจเพราะว่าเธอเองก็มีชื่อเสียงมาได้จากตัวเองคือเหมือนเธอเป็นดีเจที่เขาบอกดังมากใน Southeast Asia นะดังมากในสิงคโปร์แต่ส่วนตัวถ้าใครรู้จักคิมลีบอกเราหน่อยนะคิมลีนี่จริงๆก็เป็น Asian American นะคะแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็น Vietnamese นะคะก็จริงๆเธอก็คือคนเวียดนามนี่แหละนะคะก็เข้าใจว่าอพยพมาพ่อแม่เธอหย่าร้างกันแล้วอันนี้คือต้องพูดเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีลักษณะสำคัญต่อไปที่จะพูดถึงนะคะ ถัดไปอ่ะก็คือคริสตินนะคะในเรื่องเนี่ยมันจะเป็นการพล็อตว่าคริสตินเนี่ยไม่ถูกกับคนชื่อแอนนานะคะซึ่ง ฟังไปฟังมาเนี่ยนะเราก็จะแบบสับสนไปหมดว่าโอ้ตัวละครคือเยอะมากนะพูดตามตรงทีนี้อะอย่างไรก็ตาม ในเรื่องเนี่ยเอ่อคริสตินเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับก็เป็นเจ้าแม่เหมือนกันนะคะแอนนาก็เป็นเจ้าแม่นะคะแต่ว่าอายุต่างกันคือแอนนาเนี่ยอายุเยอะกว่านะส่วนคริสตินเนี่ยก็อยู่ในวัยที่มีบุตรแล้วนะคะลูกก็คือชื่อน่าสนใจมากคือเป็นเราเราก็จะเรียกลูกด้วยชื่อนะคะแต่ว่าทางเรื่องเขาจะเรียกเด็กเป็น baby คนนี้ว่า Baby G นะคะซึ่งเราก็เลยไม่รู้ว่าตกลง Baby G นี่คือเป็นโอเคเป็นชื่อเล่นแหละแต่ว่าชื่อจริงของเด็กน้อยคนนี้คือใครนะคะ เอาแหละทั้งหมดทั้งมวล หมายถึงว่าเราได้อะไรจากเรื่องนี้นะคะเรียลิตี้โชว์เรื่องนี้หลายคนอาจจะบอกว่าเอ๊ะมาเล่าแล้วมันก็ดูแบบว่าเออมันก็ดีนะคือทุกคนก็มีเรื่องราวของตัวเองแล้วยังไงต่อนะคะคือสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตในเรื่องนี้ค่ะคือถ้าเรามองคือใครก็ตามที่ไม่ได้อยู่ในวงจรแบบ Crazy Rich Asian เนี่ย เราอาจจะไม่เข้าใจคือส่วนตัวนี่ไม่เข้าใจพูดตามตรงไม่เข้าใจว่าคนที่แบบมีตังค์มากๆเนี่ยเขาคิดยังไงเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีเพื่อนสนิทเป็นคนที่มีเงินมากๆอ่ะอาจจะพูดได้ว่าถ้าตอนไปเรียนหนังสือนะคะหรือไปตามสถานที่ต่างๆเนี่ยเจอเหมือนกันนะคะแต่ไม่ได้เจอในขณะที่เขาจะมาแชร์เรื่องราวหรือว่าไปแฮงเอาท์กันบ่อยๆเบอร์นั้นนะคะ เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคนเหล่านี้มีนิสัยเป็นอย่างไรเขาคิดแต่เฉพาะเรื่องเงินหรือไม่หรือว่าเขามีความทุกข์ใดๆหรือเปล่านะคะเราก็เลยจะคิดเหมือนคนอาจจะไม่แน่ใจว่าคนอื่นคิดมานะส่วนตัวคิดว่าเขาก็คงไม่ได้มีความทุกข์อะไรมากนอกจากเรื่องเล็กๆน้อยๆนะวงเล็บคือเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆนะแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยพอมันมันตัดประเด็นนี้ออกไปแล้วมันก็ไม่น่าจะมีความทุกข์เหมือนคนทั่วไปนะคะแต่พอได้ดูซีรีส์เนี้ยซึ่งมีแค่แปดตอน แต่เขาบอกเป็นซีซั่นหนึ่งนะเราก็แอบรอว่าเมื่อไหร่ซีซั่นสองจะออกมานะคะ ปรากฏว่าจริงๆแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตามบนโลกใบนี้นะคะ ในในเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ฉายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยของแต่ละบุคคลด้วยนะแปลว่าทุกคนยังอยู่ในวัยเยาว์นะคะจะยกเว้นตัวละครคือแอนนานี่อาจจะแบบในวัยที่อายุเยอะหน่อยแต่ว่าทุกคนเนี่ยก็ยังอยู่ในวัย thirties นะคะเอ่อ early twenties ก็มี ก็ดูจะมีความสุขดีนี่นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วพอเจาะเข้าไปเนี่ยไม่ใช่นะคะคือพอตัดเรื่องเงินไปแล้วสิ่งที่เราเห็นแล้วเหมือนเป็นปัญหาธรรมดาสามัญของโลกจริงๆและหลายท่านก็บอกก็รู้อยู่แล้วนะคะนั่นก็คือเรื่องความสัมพันธ์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นเคนเองเนี่ยก็เหมือนเป็นตัวหนึ่งที่ดำเนินเรื่องนะคะเขาเนี่ยเป็นเพศที่สามเนาะเพศทางเลือกนะคะในเรื่องเขาก็จะพูดตอนจบเรื่องเนี่ยว่าอุ๊ยที่สุดแล้วเขาต้องเริ่มเดทใครสักคนนะเราก็จะเห็นถึงสภาพความเหงาของเขาเนาะ เควินเนี่ยมองตัวเองว่าเป็นเหมือนกับปลาที่อยู่นอกจากน้ำนะปลาที่ไม่ได้อยู่ในน้ำเหมือนกับเพื่อนๆนะคะเขาอาจจะเป็น outcast ก็คือว่าเขาไม่ได้มีฐานะที่ร่ำรวยซ้ำนะคะเขาก็เป็นบุตรบุญธรรมคือไม่รู้ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงของตัวเองเนี่ยเป็นใครนะคือพ่อแม่เขาเป็นเอ่อ adopt เขามาเป็นพ่อแม่แบบผิวขาวเลยนะคะแล้วเขาก็เหมือนกับเป็นนายแบบเนาะแล้วไปมาก็ได้มาเป็นเพื่อนกับเคน ซึ่งจริงเคนเนี่ยก็เป็นคนที่เป็นเศรษฐีสิงคโปร์นะคะแต่เควินเองเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้ร่ำรวยนะเขาไม่ได้พยายามทำตัวเหมือนเพื่อนเออซึ่งอันนี้เราชอบนะเหมือนว่าเขาก็เหมือนกับ ทำให้รู้อ่ะหนึ่งคือเขาไม่ได้ร่ำรวยนะแต่ว่าเขาก็อยากที่จะเป็นเพื่อนคนเหล่านี้ในความรู้สึกเรานะเพราะความเป็นเพื่อนนะคะ อย่างคริสตินเองเนี่ยเราก็เห็นว่าโอ้ในเรื่องเนี่ยพยายามจะแข่งนะต้องบอกว่าใช้คำว่าแบบอาจจะชิงดีชิงเด่นเนาะกับคนชื่อแอนนานะคะแต่เมื่อเราดูเข้าไปเนี่ยเขาก็มีความทุกข์ในแบบหนึ่งนะคะคือคริสตินก็เล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วเนี่ยเธอแต่งงานกับผู้ชายที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเชื้อพระวงศ์นะคะคือเป็นเชื้อพระวงศ์เมื่อสมัยนั้นมาแล้วคือถ้าระบบกษัตริย์จีนเนี่ยยังมีอยู่นะคะสามีเธอเนี่ยคงจะได้เป็นกษัตริย์นะแล้วลูกของเธอเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเจ้าชายน้อยเนาะแต่ว่าอย่างไรก็ตามคือระบบสถาบันกษัตริย์นี่ก็ล่มสลายมานานมากในจีนนะเธอก็เหมือนกับเล่าเฉยๆนะเธอก็แลดูว่าเหมือนจะไม่ได้ทำงานเนาะก็อาจจะใช้เงินของสามีหรือใดๆก็ตามนะคะ คือเราก็เห็นว่าเอ๊ะก็มีความสุขดีแต่พอเจาะเข้าไปเธอบอกโอ้โหแต่งงานกันเนี่ยเหมือนกับพ่อแม่ของสามียังมีความเป็น traditional อยู่คืออยากให้เธอผลิตทายาทนะคะ กว่าเธอจะผลิตทายาทผ่านความเจ็บปวดมาสิบเอ็ดปีกว่าจะมีลูกหนึ่งคนและสามีก็อยากมีอีกนะพ่อแม่ของสามีก็เห็นดีเห็นงามว่าอยากให้มีอีกเราก็จะเห็นความทุกข์ของเธอคือตอนแรกเธอก็บอกว่าเออเธอแบบว่าอาจจะมีลูกไม่ได้นะมันเป็นความอันตรายต่อการตั้งครรภ์ละ สามีก็บอกไม่เป็นไรก็เอา surrogate mother นะก็คือเหมือนว่าเป็นพวกอุ้มบุญนะคะสุดท้ายเราก็เห็นว่าเรื่องมันก็เฉลยที่ว่าเธอไม่อยากมีลูกแล้วอะเบบี้จีคนเดียวพอนะคือการเป็นแม่เนี่ยต่อให้ไม่ต้องเลี้ยงเองนะเพราะมีพี่เลี้ยงอะไรอย่างงี้เนาะมันก็ยังมีความมันต้องผูกพันเนาะมันต้องทุ่มเทเวลาแน่นอนละบางส่วนของคุณนะเราก็คิดว่าอย่างในเรื่องนี้คริสตินเขาก็มีความทุกข์มากกับการที่แบบเฮ้ยต้องมีลูกต่อไปเรื่อยๆหรอนะคะ อ่ะคนถัดไป เคลลี่นะคะเคลลี่ที่เราบอกว่าโอ๊ยเป็นผู้หญิงแกร่งมากๆนะคะสร้างธุรกิจได้ด้วยน้ำมือของเธอเองเนี่ยปรากฏว่าเธอก็มี ความสัมพันธ์หลังจากที่สามีคนที่หนึ่งหย่ากันไปเพราะสามีก็ถูกจับไปอะไรอย่างนี้เนาะ คนที่สองเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นแฟนนะคือพูดง่ายๆว่าผู้ชายคนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นหลักเป็นแหล่งนะก็มีหน้าที่คือเราเข้าใจว่าก็เป็นอารมณ์เหมือนนักแสดงแต่ก็ดูทรงแล้วก็น่าจะเป็นประมาณตัวประกอบนะคะหรือว่าเป็นนายแบบในช่วงระยะที่ไม่ได้โด่งดังนะคะถ้าพูดกันกลางๆเราอาจจะมองว่าเอ๊ะแฟนเธอเนี่ยน่าจะแบบประทานโทษนะคะมาเกาะเธอหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแล้วก็จริงๆเท่าที่ดูเนี่ยเธอก็มีความสัมพันธ์ครั้งที่สองที่เลวร้ายเหมือนกับครั้งที่หนึ่งนะเพราะแฟนก็โอ้ด่าทอเธอด้วยคำหยาบคายในบางครั้งเนาะมันก็จะเห็นมาในเรียลิตี้โชว์นะคะซึ่งเราก็รู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วเธอมีตัวเลือกเยอะมากเธอไม่จำเป็นต้องเอาผู้ชายแบบนี้นึกออกไหมคะเธออยู่ในวงสังคมคือตลอดเวลาเราก็จะเห็นคนเหล่านี้ไปงานบอลไปงานต่างๆไปงานเลี้ยงนะไปเรื่อยๆในรอบปีนะแล้วก็แต่งตัวสวยๆจริงๆมันมีโอกาสเจอคนเยอะนะคะแต่สุดท้ายก็จะมีผู้หญิงประเภทหนึ่งแหละที่รู้ว่าความรักเนี้ยมันไม่ work เอาซะเลยนะคือผู้ชายเนี่ยก็อาจจะห่วยมากแต่ว่า เธอก็ยังรักแบบในรูปแบบเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะขึ้นขึ้นลงลงนะคะ อ่ะถัดไปอีกคิมลีนะตัวละครนี้เราก็รู้สึกสนใจว่าหนึ่งเธอมีชื่อเสียงเนาะ เธอเป็นคือทั้งหมดเนี่ยมันน่าสนใจที่ว่าหลายคนก็ถ้าพูดกันคำว่า Asian เนี่ยมันคืออะไรนะมุมหนึ่งของเราก็คือ Asian ที่มีเชื้อสายจีนอะความเป็นเวียดนามเองก็มีความเป็นจีนนี้ใช่ไหมเป็นเอเชียตะวันออกผสมกับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะคะคือเราจะเห็นคนจากสองฝั่งนะอย่างตะวันออกเฉียงใต้ก็จะมี Singaporean นะ Vietnamese แล้วก็เอเชียตะวันออกก็คือหลายคนพูดภาษาจีนได้แบบเนี้ยอย่างในเรื่องของคิมลีเนี่ยเราก็เห็นเหมือนเขามีความสุขโอ้มีแม่ที่แบบเป็นดู modern มากนะคะแบบลูกถ่ายรูปก็บอกโอ้ยแบบโชว์เนื้อหนังมากขึ้นกว่านี้สิลูกจะได้ดูดีนะคะปรากฏว่าเธอก็มีปมคือเธอไม่เคยเจอพ่อเธอตั้งแต่พ่อกับแม่เนี่ยหย่าร้างกันคือมันเป็นความทรงจำสีจางๆแล้วมันก็ติดอยู่ในใจว่าแบบ เออจะยังไงกับการค้นหาพ่อของเธอนะคะในเรื่องซึ่งไปดูเองแล้วกันว่าตอนจบเป็นยังไงเนาะ ถัดไปนะคะเชอริสนะคะ ซึ่งเชอริสเนี่ยก็มีชีวิตที่ดีนะก็คือไม่ได้แต่งงานคือเป็นอะไรที่ break traditional norm มากของคน Asian เนาะคือไม่ได้แต่งงานแต่ว่ามีลูกด้วยกันกับแฟนนะคะก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีมีลูกคนที่หนึ่งแล้วเธอกำลังท้องนะในในเรื่องก็คือท้องแบบหนักมากอะไรเงี้ย คือสุดท้ายความฝันของผู้หญิงคนนึงเท่านั้นอ่ะ ก็คืออยากจะแต่งงานอยากจะถูกขอนะขอแต่งงานอย่างจริงจังนะแต่แฟนก็เหมือนกับเออผู้ชายนี่มันก็แปลกเนาะมีลูกแล้วเราก็ก็งงเหมือนกันว่าเอ๊ะจริงๆเป็นคนเอเชียด้วยนะคะเอ๊ะทำไมไม่แต่งงานไม่พร้อมหรือยังไรแต่ก็ลูกจะลูกสองแล้วนะคะ แล้วก็แอนนานะคะผู้ที่ผ่านการหย่าร้างมาสี่ครั้งคือเราชอบแม่แอนนาเนี่ยเอาจริงๆคือเขาเป็นแม่ของทุกคนนะแต่เขาทำตัววัยรุ่นวงเล็บเพราะอะไรก็ไม่รู้นะ แอนนาเนี่ยเป็นตัวละครที่จะเห็นได้ว่าบางมุมมีความเป็นเด็กเพราะมา hang out กับคนที่อายุน้อยกว่าเธอเป็นแบบ แทบจะเป็นรุ่นลูกได้เลยเนาะแต่ประการถัดไปที่เป็นความรู้สึกก็คือว่าเธอบอกว่าเธอมักจะพูดในนั้นเสมอนะว่าแบบเฮ้ยชีวิตชีวิตเดียวใช้มันให้เต็มที่เหมือนเธอบอกตอนนี้เธอส่งคือลูกเธอก็โตแล้วสามีอะไรก็ผ่านการหย่าหมดแล้วคือตอนนี้หนึ่งเธอโสดนะถัดไปเธอก็รู้สึกว่าได้เวลาใช้ชีวิตของตัวเองให้เต็มที่แหละนะเราก็จะเห็นสภาพเลยว่าคนที่มันโอ้โห missing out ไปอย่างเนิ่นนานเนี่ยมัวแต่ใช้ชีวิตไปเพื่อคนอื่นเนี่ยพอมาเป็นเพื่อตัวเองเนี่ย มัน fulfill ขนาดไหนมันสนุกสนานขนาดไหนนะคะ ส่วนอ่ะตัวละครอื่นๆเนี่ยเราก็อาจจะไม่พูดถึงมากแล้วกันนะคะคือเป็นว่าตัวละครหลักเนี่ยก็มีอยู่ประมาณนี้ ทั้งหมดทั้งมวลเราจะเห็นว่าไม่ว่าคุณจะรวยแค่ไหนเนาะ ทุกคนเมื่อถึงแม้ตัดเรื่องเงินออกไป มีความทุกข์อยู่ทุกคนอย่างเท่าเทียมกันนะคะคือถ้าเกิดว่าใครเชื่อในพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าได้สร้างความทุกข์ประทมแต่ละรูปแบบมาให้คนแต่ละคนนะคะ คือแต่ละคนเองก็ยังมีสิ่งที่อยากได้ในชีวิตและยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แต่เราจะเห็นเรื่องนี้เยอะมากคือถ้าสรุปเป็นภาษาง่ายๆคือว่าเป็นเรื่องราวของความสัมพันธ์นะสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันไม่ fulfill อยากตามหาพ่อนะคะอยากตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงนะคะก็ต้องไปคุยกับพ่อแม่บุญธรรมว่าจะทำยังไง คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเงินมันไม่ใช่คำตอบของทุกอย่างนะคะถึงแม้ตอนจบเนี่ยเควินก็พูดว่าเอออย่างน้อยอะไรก็ตามแต่เนี่ยมีเพื่อนรวยเนี่ยมันดีนะคะแต่ขอสรุปเช่นนี้ละกันหลังจากที่ดูโอ้โหแบบคือดูรวดเดียวเลยนะคะแปดตอนเพราะรู้สึกว่าแบบขอเถอะเป็นวันอาทิตย์แห่งการพักผ่อนนะคะ เราแอบรู้สึกว่าพอดูเสร็จแล้วเนี่ย คือมันดีนะคะมันมันรู้สึกเข้าถึงกว่า Made in Chelsea คือหนึ่งคือเขาเป็นคนเอเชียนเหมือนกับเราเหมือนกันนะคะเราอาจจะดูว่าโอ้โหแบบหลายกรณีมีคนบอกว่าโอ้ยเนี่ย ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน เหรียญเองนะคะการเช่าห้องต่อเดือนแล้วก็แบบว่าเควินก็ฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เหรียญซึ่งเราก็เหมือนกันฮะแต่คนเหล่านี้ก็มองว่าเอ้ยราคามันถูกจังนะหรือว่าการทานอาหารการไป ร้านรวงต่างๆเขาบอกโอ้เวลาช็อปนี่คือจิ้มเลยนะคะมันมีกรณีที่หนึ่งในตัวละครเนี่ยซื้อของให้เพื่อนนะก็คือแอนนาเนี่ยไปซื้อของให้เควินผู้ซึ่งเควินก็ไม่ได้รวยอย่างงี้ใช่ไหมคะแอนนาก็ซื้อไปหมดไปเกือบ ห้าพัน กว่าเหรียญ ก็มีคนบอกว่าเอ้ยอันนี้มันเป็นการทดสอบหรือเปล่าว่าแบบเพื่อนที่แท้ทรูเป็นยังไงนะเควินก็เกิดสติแตกก็เลยแบบวันต่อมาไปคืนของของแอนนานะคะบอกว่าเอ้ยคืนแอนนาบอกไม่ต้องคือเธอแบบคล้ายๆว่าเธอเป็นคนชอบเปย์เพื่อนเนี่ยเป็นเป็นการแสดงให้เห็นว่าเออเธอเป็นเพื่อนเขาแล้วเธอก็อยากให้เขาเหมือนได้แต่งตัวดีๆเพราะเธอรู้สึกว่า taste ของเขานี่แย่นะคะ เควินก็เลยเหมือนแบบงงๆแล้วก็เดินจากไปว่าโอเคงั้นเขาก็จะเก็บเสื้อผ้าเก็บรองเท้าอะไรที่ที่เธอให้เลือกแล้วก็ซื้อให้ไว้นะคะ ซึ่งส่วนหนึ่งสำหรับส่วนตัวนะเราคงจะไม่ได้เป็นแบบเควินนะเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราคิดว่าเราไม่ fit in นะกับสังคมแบบเนี้ยหนึ่งคือเราไม่ใช่คนที่ชอบปาร์ตี้นะคะก็จะนึกถึงตัวเองแล้วกันเมื่อเรามีเพื่อนที่อ่าในวงเล็บฐานะดีกว่าเรามากๆเนี่ยแล้วมันรู้สึกอย่างไรบ้างนะคะ คือมีการสมัยที่อ่ะเรียนต่อเนี่ยนะแหมต้องเมาส์กลับไปเรื่องนั้นทุกทีเนี่ย เราเจอเพื่อนลักษณะนี้นะเวลาไปเที่ยวเนี่ยโอ้โหเขาก็จะเลือกไปแต่ที่ราคาแพงนะคะจริงๆเคยไปกินร้านอาหารที่แบบดีๆเลยนะมื้อนึงเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในมื้อที่เราจ่ายเองแล้วแพงที่สุดในชีวิตเนี่ยหมดไปประมาณถ้าเป็นเงินไทยในยุคนั้นคือ ห้าพัน กว่าบาทคือเราก็รู้สึกว่าแพงมากนะ ตอนนั้นคือหลักราคาแบบร้อยกว่าปอนด์นะคะแล้วไม่อร่อยด้วยคืออาหารแพงเนี่ยทำไมไม่รู้ราคาไม่อร่อยเราก็ไม่รู้สึก enjoy นะหลังจากนั้นก็ เปลี่ยนใจในชีวิตว่าแบบไม่ขอไปด้วยอีกนะเพราะมันแพงหรือว่าไปประทานโทษสมัยก่อนเนาะไปเที่ยวนะคะตืดๆเนี่ย มันก็มีผับหลายแบบที่เข้าในราคาแบบเข้าไปเลยนะคะแล้วคุณก็ไปเสียค่าประทานโทษอย่างอื่นเนาะ หรืออีกแบบคือต้องเก็บค่าเข้าก่อนนะคะ ใดๆเหล่านี้ถ้าไปกับเพื่อนที่แบบมีฐานะอย่างเงี้ย ก็ต้องไปแบบโอ้โหยังดีนะคะแต่งตัวก็ต้องโอเสื้อผ้าดีๆอะไรเงี้ย มันเอาตรงทุกท่านสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ตัวเรานะคะ เรื่องอาหารเนี่ยก็น่าสนใจเพราะบางทีไปด้วยกันเนี่ยเราก็แบบงกใช่ไหมเราก็กินที่มันไม่แพงมากสุดท้ายแบบบางทีมันต้องหารเท่ากันนะคะเราก็เลยบอกว่าเออเอาจริงๆหรือแม้กระทั่งการไปเที่ยวนะคะ มันก็ต้องไปนอนโรงแรมดีๆนะคะหรือว่ามีกิจกรรมที่ราคาแพงคือส่วนตัวเนี่ยมองเลยว่า เราน่าจะสบายใจส่วนตัวเนาะกับการคบเพื่อนที่ มีความคล้ายกับเรานะเหมือนเราเวลาเรามองหน้าใครเรามักจะชอบคนที่อาจจะแบบหน้าคล้ายเราหรือมีพฤติกรรมบางอย่างคนมันถึงเป็นเพื่อนกันได้เนาะแต่ว่าถ้าเพื่อนที่มีสถานะทางสังคมที่แตกต่างกันแบบนี้นะคะถามว่าเรา enjoy กับการเป็นอยู่คือกับเขาไหมก็ enjoy นะแต่ว่าจุดหนึ่งส่วนตัวนะจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ชีวิตของเรานะคะยกตัวอย่างในชีวิตที่เคยมีแบบต้องเรียกว่า opportunity ที่แบบเพื่อนให้มานะคะอย่างบางคนเนี่ยให้บัตรคอนเสิร์ตมาบอกโห เนี่ยบัตรคอนเสิร์ตเนี่ยแบบรัสเซียเป็นวงออเคสตราวงอะไรสักอย่างดนตรีคลาสสิกระดับโลกเลยนะ ให้มาแล้วเราก็แต่งแต่งแบบชุดลาเราเห็นคนแต่งชุดราตรีชุดอะไรเนาะ วันนั้นเราก็แต่งชุดที่เราคิดว่ามันน่าจะดีที่สุดละ ปรากฏว่าพอไปนั่งดูท่าน หาวแล้วเบื่อนะคะก็เลยบอกเพื่อนว่าเออที่เกิดขึ้นนะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเราไปนั่งก็มันเบื่อเนาะเพื่อนก็แบบทำหน้าแบบโหคือเขาก็อยู่ในวงการดนตรีคลาสสิกบอกเนี่ยเสียดายมากเลยเหมือนกับคล้ายๆกับว่าเขาอุตส่าห์ให้บัตรเราไปเนาะแต่ว่าเราเนี่ยกลับไม่รู้ซึ้งถึงคุณค่าของเพลงเหล่านี้นะซึ่งเราก็บอกว่าเอาจริงคือเราเข้าไม่ถึงอะนะ <laughs> เราเข้าไม่ถึงจริงนะคะหรือว่าแบบการไปทานอาหารบางอย่างเคยไปอยู่ร้านนึงซึ่งเขาปิดร้านเลี้ยงอะนะคะแต่ว่าไม่ใช่เราเลี้ยงเนาะมันก็มีเจ้าภาพแบบเนี้ย พอไปถึงปุ๊บ เรากินแบบปลาเนี่ยปลามันไม่สุกอะแล้วก็มีคนพูดเหมือนกันว่าอย่าโวยวายคือเราก็พยายามจะบอกว่าเฮ้ยอันนี้แบบมันไม่สุกอะทำยังไงอะไรเงี้ยเขาบอกว่าปลาที่แบบวงเล็บชั้นดีเนี่ยมันก็จะมีลักษณะประมาณเนี้ยบางที่มันจะไม่ทำให้สุกแบบ very well done นะคะคือแต่เราวงเล็บทุกวันนี้ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าจริงไหมนะใครทำอาหารในวานตอบทีเนี่ยเขาบอกอุ้ยปลาอย่างดีราคาแพงเนี่ยมันตรงอย่างนี้ถูกต้องแล้วนะคะเราก็แบบอ๋อเหรออะไรเงี้ยนะคะก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่ตัวเองนะถ้าเกิดว่าจะให้แฮงเอาท์ไปตลอดเวลาหรือว่าง่ายที่สุดเลยว่าอย่างไปดูคอนเสิร์ตนะคะหรืออย่างแบบกีฬาโอลิมปิกอะไรเงี้ยเราเองไม่ได้ happy ที่จะต้องไปซื้อแบบโอ้โหตั๋วที่ราคาแบบมันก็มีในราคาแพงมากแบบเป็นพันๆปอนด์เงี้ย เรา prefer ที่จะโอเคเป็นอยู่คือไปดูในเหตุการณ์นั้นราคาหลักร้อยปอนด์นี่ก็สุดๆแล้วนะ ยิ่งดีกว่านั้นถ้าเป็นหลักหน่วยไม่ใช่หลักหลักสิบอะยังดีอะไม่ใช่แบบโอ้โหห้าหกร้อยปอนด์แบบตั๋วใบละนะสมัยนั้นแบบสมมติปอนด์ละห้าสิบบาทเนี้ย สองหมื่นสามหมื่นเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะคะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะสุดท้ายแล้วพอมาดู คนเหล่านี้นะหลายคนเขาก็มีการแบบอวดกันในเรื่องเนาะว่าแบบเฮ้ยเพชรของใครเป็นคอลเลกชันไหนแบบ อันเนี้ยพอรู้ว่าคนนี้มีเพชรก็แบบบางคนก็ใส่มาโชว์หรือว่าในเรื่องก็มีการถามนะว่าเอ้ยมีผู้เชี่ยวชาญที่แบบเชี่ยวชาญเพชรมาดูเนี่ยดูซิว่าคนในนี้เป็นยังไงแล้วผู้เชี่ยวชาญก็บอกเออในเนี้ยมี one or two นะคนหรือสองคนที่แบบใส่เพชรปลอมมางานอะไรเงี้ยคือมันก็เลยรู้สึกว่า ณจุดหนึ่งมันมีความความจริงนะความเป็นจริงแบบคนเอเชียนคือเราจะเห็นคนในเรื่องเนี่ยแบบบางคนเนี่ยสวดมนต์เป็นกิจจลักษณะเลยนะเข้ามาก็สวดแต่เขาก็คงสวดแบบเอเชียตะวันออกคือจะแบบบทสวดนี่ไม่ค่อยคุ้นนะคะหรือว่าจะมีความเชื่อแบบตะวันออกแบบพวกเราเช่นเชื่อในเรื่องของการกลับชาติมาเกิดนะเชื่อว่าลูกตัวเองเนี่ยอาจจะเป็นแม่มาเกิดเชื่อในเรื่องของผีนะวิญญาณของบรรพบุรุษ เอ่ออะไรแบบนี้เราจะเห็น vibe ของความเป็นเอเชียนอยู่นะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่างไรก็ตามเราก็จะเห็นว่าเออเขาก็ยังมีความเป็นเอเชียนอเมริกันนะคือทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าในเฉพาะในเรื่องนี้สื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษนะมีพูดภาษาจีนบ้างแต่ว่าโอกาสก็ค่อนข้างน้อยนะคะแต่ว่าลักษณะการใช้ชีวิตเนี่ยเป็นแบบอเมริกันจ๋าไปแล้วแต่ว่าพูดถึงประเด็นความเชื่อนี่ยังมีความเป็นเอเชียนอยู่นะคะก็คือถ้าเกิดว่าอ่ะสรุปในวันนี้ก็คือว่าเรารู้สึกดีมากที่เราดูสารคดีนี้จบนะคะไม่อยากที่จะไปซื้อเพชรนะไม่อยากที่จะไปซื้อ Dolce and Gabbana ไม่อยากจะไปซื้อ Dior Chanel ใดๆก็ตามเพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรานะคะแล้วก็ดูเป็นชีวิตของทุกคนแล้วมันเกิดความปลงทุกท่านที่พูดจริงนะความปลงที่รู้สึกว่าเออสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอาจจะเชื่อในเรื่องของมีหนึ่งชีวิตหรือเราอาจจะเชื่อในเรื่องของการกลับชาติมาเกิดก็ดีทุกคนต่างมีความทุกข์และมีโอกาสที่จะมีความทุกข์ได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะดังนั้นถ้าในมุมนึงเราก็รู้สึกว่ามันก็สอนให้เราปลงแก่ชีวิตเหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหโชว์เสื้อผ้าโชว์ข้าวของสมบัติเนี่ยเราเอาอะไรไปไม่ได้เลยทุกท่านตอนจบ นะคะเอาอะไรไปไม่ได้เลยโอเคเงินมันอาจจะซื้อความสะดวกสบายนะ แต่สุดท้ายไม่ใช่ทุกอย่างไม่ใช่ความสุขทุกอย่างอาจจะเป็นความสุขบางอย่างนะแต่ไม่ใช่ความสุขทุกอย่างที่ถูกซื้อได้ด้วยเงินเนาะเอาละค่ะก็สำหรับใครที่สนใจไปติดตามดูได้นะคะก็ยังอยู่ใน Netflix อยู่เนาะ Bling Empire นะคะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเราคิดว่าสนุกกว่า Made in Chelsea แล้วเราดูแล้วเราเข้าใจมากกว่าเพราะเราเป็นเอเชียนเหมือนกันนะคะสำหรับนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากที่ทุกท่านอยู่กันจนจบรายการ The Minimalist Diary เนาะแล้วเราสัปดาห์หน้าเนี่ยจะกลับมาพบกับประเด็นอะไรใหม่ๆนะเดี๋ยวจะมาเมาให้ทุกท่านฟังเออทิ้งท้ายไว้นิดนึงวันอังคารนี้มีนะคะต้องไปประชุมที่รัฐสภาใหม่นะคิดว่าน่าจะเป็นรัฐสภาใหม่มีเรื่องรายวิชาที่เขาเหมือนอยากจะให้มาสอนมั้งเดี๋ยวจะน่าจะได้มาเล่าให้ทุกท่านฟังนะคะรายการนี้แหละนะคะโอเคเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ